เดือนเมษายนแล้วนะคะ มาเช็คดวงกันดีกว่าค่ะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ เรื่องเด่นๆเลยนะคะ คือเรื่องของการที่จะได้พบเจอคนทางไกลนะคะ หรือคนที่ไม่ได้เจอกันมานานนะคะ มีความคิดถึงกันนะคะ มีการที่เคยมีปัญหากันมาก่อน แต่ถึงเวลาเนี่ยกลับมาดีกันเรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้อโหสิกรรมกัน ได้คุยกัน ได้ปรับความเข้าใจกัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดี แต่สิ่งที่อยากให้ระวังคำพูดนะคะ เหมือนคุณพูดอะไรเนี่ยมันไม่ค่อยเข้าหูคนอื่น หรือไปทำให้เกิดความขัดแย้งกันเกิดขึ้น ถ้ารู้สึกอะไรนะคะ กลั่นกรองก่อนนะคะ แล้วค่อยพูด ต่อมาค่ะ คนที่เกิดวันอังคารนะคะ เรื่องดีๆ โดยเฉพาะในเรื่องงานเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่นะคะ ได้เจอคนใหม่ๆ ได้คุยกับลูกค้า หรือว่าได้เริ่มทำธุรกิจใหม่ๆ ได้ทำงานพาร์ทไทม์หรือทำอะไรเพิ่มอีกหลายๆอย่างเลยนะคะ เพียงแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังมันก็มาก็คือเรื่องของสุขภาพนะคะ เพราะว่าเรื่องนอนของคุณอาจจะน้อยลงนะคะ ใครที่รู้สึกว่าฉันยังอยากเป็นตัวของตัวเองอยู่ ฉันอยากมีเวลาพัก คนวันอังคารเนี่ยอาจจะต้องเลือกและเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งว่าคุณจะเอาเงินหรือเปล่า หรือคุณจะเอาแค่ความสบายใจ คนที่เกิดวันพุธกลางวันเนี่ยมีเกณฑ์จะเดินทางไกลนะคะ แต่ว่าอยากให้ระวังในเรื่องของการเดินทางขึ้นเขานะคะ เป็นลักษณะของการขึ้นเขาไม่ใช่ลงเขานะ ให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุหรือว่าอะไรที่ตัดหน้านะคะ พยายามดูในเรื่องของความง่วงนะคะ ง่วงให้จอดนอนก่อนนะคะ อย่าเพิ่งขึ้นเขานะคะ พยายามอย่าเดินทางคนเดียวโดยเฉพาะการขึ้นเขานะคะ อันนี้ค่อนข้างอันตรายนะคะ จะมีโชคลาภนะคะ จากการเดินทางไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีขนาดใหญ่กว่าคน จะทำให้คุณเนี่ยได้พบเจอสิ่งดีๆ แล้วก็ไปขอพรในเรื่องของการงานการเงินความรักอะไรแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ คนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ความโชคดีของคุณเนี่ยจะมาในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็ความสุขจากคนใกล้ตัว มีการคุยปรับความเข้าใจ แล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขเหมาะกับการที่จะร่วมกันคิดหาวิธีแก้ไขในสิ่งที่คุณต้องใช้เงินหรือคุณต้องทำคนเดียวนะคะ งานนี้เนี่ยมีคนช่วยคุณนะคะ มีคนช่วยจ่ายเงินให้ด้วยนะ ถ้าคุยดีๆนะ ต่อมานะคะ สิ่งที่อยากให้ระวังนิดนึงนะคะ ก็คือเรื่องของการลื่นหกล้มเจ็บขาขาพลิกขาแพงแบบนี้เป็นต้นนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่บริเวณขาเป็นหลักนะคะ เดินระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสจะดีในเรื่องของการที่ได้เจอคนอายุที่แตกต่างจากคุณนะคะ แล้วคนคนนั้นเนี่ยจะมาให้โอกาสให้เงินให้โชคนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการถูกปรับตำแหน่งหรือมีการโยกย้ายไปในที่ที่คุณอยากได้นะคะ หรือว่าขออะไรเอาไว้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับการพิจารณาที่ดี สิ่งที่อยากให้ระวังนะคะ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับสายตา อาการที่มึนหัวแล้วก็ลามไปถึงบริเวณหูด้วยนะคะ ให้ไปเช็คในเรื่องของระบบสายตาตัดแว่นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของน้ำในหูที่มันไม่เท่ากัน ต่อมาค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์สิ่งดีๆที่จะเข้ามาส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของการได้รับความรักความเมตตา แล้วก็โชคลาภจะมาจากคนที่คุณรักเป็นหลัก ญาติที่มาจากทางไกลจะมีของมาให้มีของมาฝาก แล้วก็ สิ่งที่อยากให้ระวังนะคะก็คือในเรื่องของการที่คุณอาจจะพูดเยอะไปหน่อยการพูดเยอะของคุณเนี่ยมันอาจจะทำให้คนที่มาหาคุณรู้สึกว่าเออพูดทำไมอ่ะเรื่องแบบนี้ไม่ต้องพูดก็ได้อยู่เงียบๆยิ้มสบายๆอย่างเงี้ยค่ะจะมีคนรักแล้วก็เมตตาคุณแล้วก็อยากจะเข้าใกล้คุณมากกว่าการที่คุณจะพูดเยอะในช่วงเดือนนี้นะคะต่อมาค่ะคนที่เกิดวันเสาร์อยากให้ระวังในเรื่องของการทานอาหารอาการท้องเสียนะคะอาการปวดท้องหรือแสบท้องท้องเสียท้องร่วงอันนี้ก็สำคัญมากๆสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะจ๊ะต่อมาค่ะคนที่เกิดวันอาทิตย์ได้พบเจอคนที่มีลูกมีหลานเขาจะเอาเด็กๆเนี้ยมาแนะนำแล้วคุณก็จะรู้สึกว่ามีความสัมพันธ์มีความรักเจอแล้วแบบมีความสุขแล้วก็อยากจะเกื้อกูลอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าใครต้องการหาบริวารนะคะในเดือนนี้สามารถหาได้แล้วก็ให้เลือกคนที่อายุน้อยกว่านะคะเพื่อมาเติมเต็มองค์กรของคุณเนี่ยให้มันครบถ้วนสมบูรณ์นะคะแล้วก็มีโอกาสที่ดีในเรื่องของการที่จะไปหาโอกาสใหม่ๆโดยการไปแบบต่างถิ่นไปลองดูก่อนไม่ต้องวางแผนมากแล้วข้างหน้าคุณจะเจอสิ่งดีๆเกิดขึ้นสิ่งที่อยากให้ระวังสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์อย่างแรกเลยนะคะคืออาการที่คิดแล้วไม่รู้จะพูดยังไงพูดไม่ออกอึดอัดอยู่ในใจไม่รู้จะไประบายที่ไหนกับใครแล้วก็เลยกลายเป็นคนที่แบบว่าน่าเครียดน่าหงิกน่างออยู่บ่อยๆนะคะอันนี้ก็วิธีแก้เนาะก็เขียนไดอารี่หรือเขียนเป็นโน้ตเอาก็ได้นะคะระบายกับตัวเองสักหน่อยด้วยการเขียนนะคะทั้งหมดนี้นะคะในเจ็ดวันนี้นะคะปายก็ขอเน้นย้ำอีกอย่างหนึ่งนะคะการเดินทางนะคะในช่วงสงกรานต์นะคะการขับรถนะคะเรื่องอุบัติเหตุทั้งหลายแหล่เนี่ยคุณต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ